โอเคก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้กลับมาพบกับผมอีกครั้งในช่อง NO Brain Kung Channal วันนี้เราจะมาเล่นเกม Ice Scream 4 ใน part ที่ 2 นะครับ เป็น part จบแล้ว โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงกันมาก ไปเล่นในโหมด Easy กันเลย โอ้ ลืมปิดเน็ตแฮะ กินโค้ก เกมกาก ไป บอริส โอ้เดี๋ยว โทฟี่ เต็มเต็ม ลอดแกนี่มันโง่จริงๆ รอดมาแต่ไกลเลย หนีก่อนดีกว่า หนีอะไรเหมือนใครกลัว จุกอย่างง่าย ลอดกระจอก นะปีนลงมาอย่างเชื่องช้า ปาระเบิดไป ปุ้ง ลอดมาแต่ไกลเลย วิ่ง อย่าเดินเข้าไปใกล้บอริสเดี๋ยวโดนมันตบตาย ไปกันเลย ภาพนี้คืองงว่าไอ้ล็อตมันตามมาได้ยังไง แต่ช่างเถอะ หาไอติมสีเขียวก่อน อยู่แถวนี้หรือเปล่า ถ้าไม่อยู่ในนี้ก็อยู่ในห้องน้ำแหละ ช่างไม่น่าจะอยู่นี่นะ โอ้แปลก จำไว้ว่าเป็นรหัส ไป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  เอ๋ รถไม่มี อันนี้มี6โอเค6นะ6เอ้ยเดี๋ยว เอาอันนี้ไปวางก่อน4 6 4 6 4แล้วก็อะไรนะ5รูปล็อตที่กำลังกินข้าวอยู่ก่อน กดปุ่ม รูปล็อตที่กำลังกินข้าวอยู่5ไอ้3 5 5 6 4 5 6 4 8ใช่ปะ จำไม่ได้ขอดูก่อน ใช่5 6 4 8กระจอก ขอบัตรหน่อยขอบัตร จัดไป เปิดละ รีบปีนขึ้นมา ปีนทำไมล็อตมาด้วยเมื่อกี้ มันเห็นแวบๆนี่ไงจริงด้วย สงสัยได้ยินสัญญาณเตือนของลูกน้องก็เลยลงมาเนาะ ไปดีกว่า ปิดประตูอัดหน้าเลย ไม่ใช่นี้ เกมกากอีก เอ้า ผิดด้าน ได้ละ พรม ผมโง่ เอ้า อะไรเนี่ย อ๋อ ทางนี้ใช่ไหม มืดจัดเลย มองอะไรไม่เห็นเลยอะ อ๋อ มาโผล่ตรงไหนเนี่ย เฮ้ย มาโผล่ตรงนี้เลยแฮะ ขึ้นไปดีกว่า ผมมาวางไว้ตรงนี้ไป แฮ่แฮ่กระจอก แล้วก็หากุญแจก่อนไป เดี๋ยว ไม่หาไอติมก่อน กุญแจค่อยที่หลังเลย เดี๋ยวเอาไว้ถ่ายคลิปกุญแจอะ ปลดล็อก เฮ้ย ล็อตมาแต่ไกลเลย สวัสดีล็อต ไม่อะไม่ต้อง ออกทางประตูดีกว่า จะไปถึงอันนี้ง่ายกว่า นะ เฮ้ย มีตัวเฝ้าห้องน้ำด้วย กระจอก นี่ไงไอติม ไอติมสีเหลือง หยิบมา รอดเด้อ เฮ้ยนี่ไง พัก อ่ะ อ้าว ลอต ปาถังใส่หน้า ไม่ได้ด้วยนะ รู้สึกเหมือนไม่โดน ตอนนี้รีบหาไอติมสีเขียวก่อน ไอติมสีเขียวอยู่ไหนอะ วาด อ้าว ลอต หวัดดี ไม่อะ กลับขึ้นข้างบนดีกว่า ไอติมสีเขียวอาจจะอยู่ข้างบนก็ได้ ฮะ มันเป็นไปไม่ได้นี่หว่า ช่าง ไหนๆก็ไปเอา ไหนๆก็ไหนๆ ไปเอาปืนมาก่อนดีกว่า ปืนไฟฟ้าเอาไว้ยิงล็อต และก็ต้องเก็บไว้หนึ่งนัดเพื่อไอ้นี่ เพื่อปลุกบอลิส หุ่นยนต์ตัวยักษ์นะครับ นึกว่าไอติมสีเขียว เกลียดหลอดตัวจิ๋วมาก ไม่มี ไม่มี อันนี้ชัวร์นี่ไง Mystery Key โอ้หวัดดี นี่มันเอาไว้ใช้ตรงนี้ เย้ ได้ skin ใหม่มาแล้วครับ นี่เห็นไหม เราจะปลดล็อก skin ใหม่แล้ว ตอนนี้ก็เหลือแค่หาไอศครีมสีเขียวนะครับ ซึ่งมัน <coughs> ควรจะอยู่ในนี้ แต่ก็หาไม่เจอ มันต้องอยู่ดิ มันอยู่ไหนอะ นี่ปะ ไม่ใช่ นี่ไม่ใช่ ข้างบนไม่ใช่ ข้างล่างไม่ใช่ ฮะ อยู่ในล็อกเกอร์ ไม่ใช่ มันเปิดไม่ได้ด้วย อยู่แถวนี้อ่ะ ไม่ ปิดล็อกเกอร์ไปก่อนเลยอันนี้ โอเค เดี๋ยวขอเวลาหา เดี๋ยวหาเจอเปิด โอเคนะครับ ผมหาไอศครีมสีเขียวเจอแล้ว ได้เวลาไปทำฉากจบกันแล้ว เกมนี้มันมีแค่ฉากจบเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นจะเรียกว่าเป็นการทำฉากจบไม่ได้หรอก โอ้ย ไอ้นี่มันเลวจริงๆเลย ไม่สิ ใช่ เกมนี้มีฉากจบเดียว แล้วก็มีฉากตาย2แบบ คือโดนบอลิสตบกับโดนล็อตพ่นกินปากใส่นะครับ กินปากมรณะเลย แดงไป Special Week สัปดาห์พิเศษ แล้วล็อตล่ะ ทางสะดวก ถ้าแครอทไม่โผล่มาก็จบแล้ว โอเค เอาผมมา super sneaky โอเค เอาผมวาง ใช้เวลานานหน่อย โอเค แล้วก็ไปเอาปืนมา บอลิสไอ้กระจอก หนีดีกว่า แบะ ตกลงมาอย่างน่าเศร้าและน่าสมเพช อ่ะแล้วเราวาร์ปกลับมาตรงนี้เฉย ก็ไม่วาร์ปกลับมานี่ แต่ว่าทำไมตัวเรามันไปอยู่ตรงนั้นได้อะหรือว่า เรามีตัวเราสองตัว โอเค ที่นี่มีอะไรบ้างเอ่ย ช่างเถอะ กดปุ่มไปเลย เย้ แปะ อันนี้คือจากฉากจบของเกมนะครับ ก็คือเปิดกรงให้เพื่อนของเราทั้งหมด เย้
What's going on in here, huh? Let's go. Get back here. I said get back here, you little bastard.
นี่แน่
These kids are driving me crazy. How did they run away again? Huh? Well, these two
มันหนีไปได้ยังไงเนี่ยแต่นี่มันไม่ แต่อันเนี้ยมันไปได้ไม่ไกลหรอก ข้าจะหามันให้เจอ ในอีกไม่ช้า แล้วก็เดี๋ยวจะมีไอศครีม5นะไม่ช้านะครับ เห็นเขาประกาศอยู่ เนาะ เพราะฉะนั้นก็ เจอกันคลิปหน้า สำหรับวันนี้ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยเนาะ ก็ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ จบแล้ว